สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง เก้า Fact เก้า เรื่องจริงกันอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายกับซีรีส์นี้มานาน ตอนนี้กลับมาแล้ว ซึ่งเนื้อหาจากใน เก้า Fact ของพวกเรา Watchin What จะเป็นการเจาะลึกข้อมูลโปเกมอนตัวเดียวแบบโดดๆ เหมือนอย่างที่เราเคยทำมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ และคราวนี้จะเป็นคิวของมิคารุเกะมอนผีปริศนาแห่งเจนที่ สี่ ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัยเอาไว้ด้วย และเหมือนเดิมก่อนที่จะเข้าสู่ เก้า Fact ในข้อแรก เราจะขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นของเจ้ามอนผีตัวนี้ก่อนนะครับ Spiritomb ชื่อญี่ปุ่นมิคารุเกะมันเป็นมอนผีปริศนาหน้าตาแปลกๆแห่งเจนที่ สี่ ชนิดโปเกมอนถูกผนึกประเภทผีความมืด ไม่มีร่างพัฒนา ไม่มีร่างฟอร์มภูมิภาค ไม่มีร่างเคียวไดแม็กซ์ ไม่มีร่างฟอร์มอื่นใดๆเลย เป็นแค่มอนร่างเดียวโดดๆนี่แหละครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่หลายคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว เราจึงนำมาไว้ช่วงเกริ่นก่อนจะเข้าสู่ เก้า Fact และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปดู เก้า Fact เก้า เรื่องจริงของเจ้ามิคารุเกะกันได้เลยครับ ข้อที่ หนึ่ง ชื่อ ก็อย่างที่เราได้บอกไปเมื่อตะกี้ ชื่อภาษาอังกฤษของเจ้ามิคารุเกะก็คือ Spiritomb และด้วยชื่อนี้มันก็มีความหมายด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาตั้งขึ้นมามั่วๆ โดยจะเป็นการรวมกันของคำว่า Spirit ที่แปลว่าภูตผีวิญญาณ บวกกับคำว่า Tomb ที่แปลว่าสุสานหลุมฝังศพ เมื่อรวมกันแล้ว และตัด T ออกตัวหนึ่งก็จะได้เป็น Spiritomb ภูตผีวิญญาณและสุสานหลุมฝังศพนี่แหละครับ ก็ดูจะเหมาะสมกับเจ้ามิคารุเกะเอามากๆ ส่วนชื่อภาษาญี่ปุ่นมิคารุเกะอาจจะเป็นการรวมกันของคำว่ามิคาเกอิชิแปลว่าหินแกรนิตและคารุอิชิที่แปลว่าหินภูเขาไฟ ก็ความเกี่ยวกับหินก็เข้ากับหินที่มันอาศัยอยู่เหมือนกัน นอกจากนี้ชื่อญี่ปุ่นยังอาจจะอิงมาจากคำว่าคามาที่แปลว่ากรรมอีกด้วย ไม่ใช่กำมือแบมือนะครับ อันนี้จะเป็นกรรมตามสนองอะไรทำนองนั้น แล้วรู้ไหมครับ เจ้ามิคารุเกะมันเกือบจะมีชื่อภาษาอังกฤษชื่ออื่นที่ไม่ใช่ Spiritomb แล้วนะครับ โดยนอบโอกาซาวระผู้แปลเกมโปเกมอนเป็นภาษาอังกฤษได้เสนอชื่อ Phantom ที่อิงมาจาก Phantom ที่แปลว่าภูตผีปีศาจหรือเงามืด ให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษของเจ้ามิคารุเกะ แต่ว่าทาง Nintendo แห่งอเมริกาไม่ยอมรับ ชื่อนี้ก็เลยตกไป เจ้ามิคารุเกะก็เลยได้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Spiritomb มาจนถึงทุกวันนี้ ข้อที่ สอง ลักษณะตัว มิคารุเกะเป็นโปเกมอนที่ไม่มีรูปร่างทางกายภาพ มันเป็นเพียงควัน หรือพลังงานสีม่วงที่โผล่ออกมาจากหินเล็กๆที่เรียกว่า Odd Keystone เป็นหินทรงสี่เหลี่ยมคางหมู มีจุดเล็กๆ สอง จุด มีรอยแตกไหลมาตรงกลางและแยกออกไป สอง ทาง ซึ่งควันสีม่วงที่เป็นตัวตนของเจ้ามิคารุเกะจะมีลักษณะหมุนวน และมีใบหน้าอยู่ตรงกลาง มีดวงตาสีเขียวทรงพระจันทร์เสี้ยว เชื่อมต่อกับปากยักษ์ ดวงตาเป็นเกลียวสีดำหมุนวน และด้วยความไม่แน่นอนของใบหน้าที่มักจะไม่อยู่นิ่ง บางครั้งก็จะเห็นว่ามันมี สอง ตา บางครั้งก็ตาเดียว ส่วนวงกลมใหญ่เล็กไม่เท่ากัน ที่หมุนวนรอบใบหน้าของมัน จะเป็นสีเขียวมีสีเหลืองอยู่ตรงกลาง ลักษณะคล้ายชุดลูกประคำ ซึ่งก็คือเหล่าดวงวิญญาณที่อยู่ในตัวของเจ้ามิคารุเกะและจากในโปเกมอน Scarlet and Violet แห่งเจนที่ เก้า เราก็จะได้เห็นเจ้ามิคารุเกะมันเคลื่อนที่โดยการใช้หน้าของมัน ค่อยๆยึดแล้วก็ลากก้อนหินไป มันก็ดูแปลกตาไม่น้อยอยู่เหมือนกัน ที่โปเกมอนผีจะเคลื่อนที่ด้วยวิธีนี้ และการที่เจ้ามิคารุเกะเป็นโปเกมอนที่ไม่มีตัวตน เป็นเพียงแค่ควันหรือพลังงานที่อาศัยอยู่ในหิน มันก็มีที่มาที่ไปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันนึกสนุกแล้วก็เข้าไปอยู่ในหินเองซะอย่างนั้น แล้วความจริงจะเป็นยังไง ทำไมมันถึงต้องไปอยู่ในหินคำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นรอชมในข้อต่อๆไปของเรานะครับข้อที่สามโปเกมอนของชิโรนะหลายท่านที่ติดตามโปเกมอนมาบ้างไม่ว่าจะเป็นจากในเกมหรืออนิเมะก็อาจจะพอรู้เรื่องนี้ว่าเจ้ามิคารุเกะมันก็เป็นถึงโปเกมอนของซินเทียหรือชิโรนะแชมเปี้ยนแห่งภูมิภาคชินโอถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่โปเกมอนตัวหลักคู่หูของชิโรนะอย่างกาเบรียสแต่จากในเกมเจ้ามิคารุเกะมันก็ได้อยู่ในทีมของชิโรนะมาโดยตลอดตั้งแต่ได้โผล่มาครั้งแรกในภาค Diamond and Pearl แห่ง gen ที่สี่ที่เราจะต้องสู้เพื่อท้าชิงตำแหน่งแชมป์หรือจะเป็นในภาค Platinum หรือ Black and White Black สอง White สอง แห่ง gen ที่ห้าหรือ Sun and Moon Ultra Sun Ultra Moon แห่ง gen ที่เจ็ดและในภาครีเมค gen สี่อย่าง Brilliant Diamond และ Shining Pearl ในช่วง gen ที่แปดยกเว้นแค่การต่อสู้แบบ Single Battle ใน Battle Tower ระดับ Master Class ของสองภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ครั้งไหนๆในทีมของชิโรนะก็จะมีเจ้ามิคารุเกะอยู่ด้วยตลอดถ้าจะเรียกว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งโปเกมอนตัวโปรดของเธอก็คงจะไม่เกินไปเพราะด้วยธาตุผีความมืดที่แพ้ทางน้อยมากไหนจะมีท่าโจมตีแรงๆหลากหลายอย่างเช่น Dark Pulse ท่าโจมตีธาตุความมืดหรือ Psychic ท่าโจมตีธาตุพลังจิตด้วยเหตุนี้ชิโรนะจึงอาจจะต้องมีมันอยู่ในทีมเพื่อความหลากหลายในการต่อสู้ให้สมกับตำแหน่งแชมเปี้ยนแห่งภูมิภาคชินโอและถ้าเป็นในอนิเมะมิคารุเกะของชิโรนะมันจะเปิดตัวในโปเกมอนเจอร์นี่ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตอน Bewitched Battle and Bewilder หรือถ้าเป็นของไทยก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนรอบ semi-final สองพิศวงงงงวยซึ่งชิโรนะได้เรียกมันออกมาสู้เป็นตัวแรกในการแข่งขันโปเกมอน World Championship ที่ต้องต่อสู้กับซาโตชิและความสุดยอดคือมันได้เอาชนะไคริวของซาโตชิได้อย่างง่ายดายโดยที่แทบจะไม่เหนื่อยเลยไม่เพียงแค่นั้นมันก็เอาชนะเกงก้าของซาโตชิได้อีกด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดสูสีกันบ้างแต่มันก็ยังชนะได้และที่พีคคือตอนที่มันจะแพ้ให้กับปิกาจูของซาโตชิมันก็ได้ใช้ท่า Destiny Bond ตายตกตามกันทำให้ปิกาจูก็ต้องล้มไปพร้อมๆกับมันด้วยเท่ากับว่าเสมอกันจึงนับได้ว่ามิคารุเกะของชิโรนะล้มโปเกมอนของซาโตชิได้ถึงสามตัวเลยทีเดียวถือว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะครับสำหรับเจ้ามอนผีหน้าตาแปลกๆตัวนี้ข้อที่สี่เข้าสิงซาโตชิจากในอนิเมะโปเกมอนเจอร์นี่ อี พี ที่เก้าสิบเอ็ดตอน The Spectral Express ซาโตชิได้บังเอิญชนกับเด็กหนุ่มท่าทางแปลกๆคนหนึ่งแล้วเขาก็วิ่งหนีไปและได้ทำตั๋วรถไฟตกไว้ซาโตชิและโกจึงวิ่งตามไปเพื่อจะคืนตั๋วให้กับเขาพวกซาโตชิวิ่งตามไปจนถึงชั้นใต้ดินและได้มาเจอกับรถไฟ Ghost ที่มีเสียงตามสายว่าจะไปถึงเมืองที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาด้วยและก็ได้เห็นเด็กผู้ชายคนนั้นขึ้นรถไฟไปพวกเขาจึงขึ้นรถไฟขบวนนี้ไปด้วยและเมื่อเข้ามาด้านในพวกเขาเข้ามาอยู่ที่ตู้ที่สี่และที่ตั๋วของเด็กคนนั้นระบุว่าเป็นตู้ที่หนึ่งพวกเขาจึงเดินข้ามตู้เพื่อจะไปคืนตั๋วให้กับเด็กคนนั้นและเมื่อพวกซาโตชิได้เข้ามายังตู้ที่สามพวกเขาก็ได้เจอกับหินแปลกๆก้อนหนึ่งและด้วยความซนของเจ้าซารุโนริของโกมันได้กระโดดมาชนซาโตชิทำให้เขาชนเข้ากับก้อนหินแล้วก้อนหินก็ร่วงตกลงพื้นและเมื่อซาโตชิและโกพยายามจะยกก้อนหินขึ้นไปไว้ที่เดิมพวกเขาก็ยกไม่ไหวมันหนักเกินไปแต่ก่อนที่พวกเขาจะตัดใจแล้วก็ออกเดินทางกันต่อมันก็มีแสงแปลกๆสีเขียวจากก้อนหินเข้าไปในตัวของซาโตชิจากนั้นไฟของรถไฟก็ติดติดดับๆเมื่อไฟดับหน้าของซาโตชิก็เปลี่ยนไปและเขาก็เริ่มทำตัวแปลกๆแต่พอไฟ ติดก็กลับมาเป็นปกติแต่ต่อจากนี้ล่ะครับไฟของรถไฟก็ดับไปเลยทำให้ซาโตชิทำหน้าแปลกๆโดยมีซาโตชิที่อยู่ภายในกำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองซึ่งซาโตชิที่ทำตัวแปลกนี้เขาทั้งแกล้งโกโดยการจับฟูอันเต้มาให้โกขี้โกงในการแข่งเป่ายิงฉุบและพอมาถึงตู้ที่มีโปเกมอนหลากหลายเขาก็ยังหลอกผีให้โกกลัวอีกด้วยจนในที่สุดเด็กผู้ชายลึกลับคนนั้นก็โผล่มาและทันใดนั้นเจ้าโปเกมอนผีมิคารุเกะก็โผล่ออกมาจากก้อนหินมันได้ทำลายหลังคารถไฟทิ้งและได้อาละวาดอย่างหนักหน่วงเด็กคนนั้นก็ได้บอกว่ามิคารุเกะมันโกรธที่วิญญาณดวงหนึ่งของมันหายไปมันต้องการวิญญาณคืนซึ่งวิญญาณนั้นมันก็คือดวงไฟสีเขียวที่เข้าสิงซาโตชิอยู่นั่นแหละครับโกจึงอาสาไปหยุดมิคารุเกะโดยให้เด็กผู้ชายหาวิธีช่วยซาโตชิและแล้วก็สำเร็จเด็กคนนั้นไล่วิญญาณร้ายออกจากร่างของซาโตชิได้เพียงแค่ใช้น้ำชารสชาติแย่ของม่อนชาฝรั่งอย่างยาบาชากรอกใส่ปากซาโตชิไปไม่ต้องสวดมนต์หรือใช้ของขลังก็ไล่ผีโปเกมอนได้นะครับและเมื่อวิญญาณร้ายออกจากร่างของซาโตชิมาแล้วมันก็ไม่ยอมถูกจับไปเข้าร่างของมิคารุเกะซาโตชิจึงต้องให้เกงก้าของเขาออกมาช่วยแล้วก็สำเร็จมันก็จับวิญญาณไว้ได้และสุดท้ายก็ได้เอาวิญญาณเขียวใส่คืนเข้าร่างของมิคารุเกะจนได้มันถึงได้ยอมสงบและกลับเข้าไปในก้อนหินและพอถึงสถานีปลายทางเหล่าโปเกมอนผีก็พากันมาช่วยยกแท่นวางก้อนหินไปที่สุสานเพราะเจ้ามิคารุเกะมันอยากจะมาที่สุสานแห่งนี้ซึ่งเด็กผู้ชายก็ได้บอกว่ารถไฟขบวนนี้มีไว้เพื่อขนโปเกมอนผีพวกซาโตชิจึงงงกันใหญ่แต่สุดท้ายพวกเขาก็มาถึงเมืองที่เป็นเป้าหมายของพวกเขาได้แต่พอเผลอแวบเดียวทั้งเด็กผู้ชายและรถไฟขบวนนั้นก็หายไปราวกับว่าฝันไปเหมือนกับว่าพวกเขาได้วาร์ปมายังไงอย่างนั้นข้อที่ห้าต้นแบบได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่ชอบมะชอบมะไม่ใช่ถามหน่อยเถอะพี่รู้มะรู้มะว่าเจ้ามิคารุเกะมันมีต้นแบบมาจากอะไรซึ่งผมเองถ้าไม่ได้มาค้นข้อมูลก็มองไม่ออกหรอกครับว่ามันเหมือนกับอะไรในโลกความจริงโดยมันอาจจะอ้างอิงมาจากจิบาคุเรวิญญาณที่ถูกผนึกหรือไดเอลเดกัสวิญญาณที่ถูกสาปให้ต้องย้ายหลักเขตที่ดินแบบไม่สิ้นสุดในนิทานพื้นบ้านของประเทศนอร์เวย์นอกจากนี้ยังอาจจะอิงมาจากวอเตอร์มาจินหรือซองกังนวนิยายจีนที่นิยมในญี่ปุ่นโดยเนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับวิญญาณร้อยแปดตนที่ถูกผนึกได้ชดใช้บาปของตนแล้วและได้รับการปลดปล่อยจนกลายเป็นดวงดาวแห่งโชคชะตาร้อยแปดดวงและได้กลับชาติมาเกิดใหม่ในศตวรรษต่อมาในฐานะอาชญากรร้อยแปดคนและสุดท้ายมันยังอาจจะอิงมาจากประเพณีทางพุทธศาสนาที่มีการตีระฆังร้อยแปดครั้งเพื่อขับไล่สิ่งล่อใจเพื่อบรรลุพระนิพพานก็จากต้นแบบที่กล่าวมาทั้งหมดแทบจะไม่มีตัวตนที่ระบุได้ชัดเจนเลยนะครับจึงไม่น่าแปลกใจที่รูปร่างของเจ้ามิคารุเกะมันเป็นควันที่ไร้ตัวตนแบบนั้นข้อที่หกความเป็นตำนานอย่างแรกเลยคือจะเป็นตำนานเรื่องราวจากในอนิเมะที่เจ้ามิคารุเกะได้เปิดตัวเป็นตอนแรกโดยจะอยู่ในโปเกมอน Diamond and Pearl อี พี ที่ห้าสิบหกตอน The Keystone Pops ในระหว่างที่ซาโตชิกับฮิคาริกำลังฝึกฝนกันอยู่นั้นพวกเขาก็ได้บังเอิญไปทำแท่นหินพังทลายลงจากนั้นกองหินที่พังทลายมาก็เรืองแสงแล้วท้องฟ้าก็วิปริตแปรปรวนทันใดจากนั้นก็มีฟ้าผ่าลงมากลางแท่นหินนั้นทำให้ก้อนหินแปลกๆก้อนหนึ่งลอยขึ้นมาแล้วเจ้ามิคารุเกะก็โผล่ออกมาจากก้อนหินก้อนนั้นซึ่งจากในโปเกเด็กซ์ของฮิคาริก็ได้บอกว่ามิคารุเกะมันถูกขังอยู่ในก้อนหินมาประมาณห้าร้อยปีจากนั้นมันก็ได้โจมตีใส่พวกซาโตชิแล้วก็บินหายไปพอมันบินผ่านมาเจอแก๊งสาม สามสิบห้า มันก็โจมตีใส่พวกเขาแล้วก็บินต่อไปพอตอนเช้าพวกซาโตชิได้มาถึงหมู่บ้านหนึ่งก็ต้องตกใจเพราะเหล่าโปเกมอนถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บและหมู่บ้านก็ถูกทำลายจนพังเละเทะและก็ได้มีคุณยายคนหนึ่งได้เล่าถึงตำนานของเจ้ามิคารุเกะมันเคยก่อความวุ่นวายไปทั่วทำร้ายผู้คนถล่มข้าวของบ้านเรือนจนผู้คนต่างก็หวาดกลัวมันแต่แล้วก็มีผู้กล้าที่มาพร้อมปิกาจูได้ต่อสู้กับมันและได้ขังมันไว้ในก้อนหินแล้วก็ได้สร้างแท่นหินล้อมรอบอย่างแน่นหนาคืนความสงบสุขให้แก่หมู่บ้านจนมาถึงปัจจุบันก็มีพวกซาโตชินี่แหละครับที่บังเอิญไปทำลายแท่นหินปลดปล่อยเจ้ามิคารุเกะออกมาและสุดท้ายก็ได้รู้ว่าที่มันโผล่ออกมาแล้วอาละวาดหนักมากเพราะมันเป็นโปเกมอนที่ก้าวร้าวและมันโกรธที่ถูกผนึกไว้เป็นเวลานานมันจึงอาละวาดและตามหาคนที่ผนึกมันไว้เพื่อแก้แค้นและด้วยความพระเอกและมีปิกาจูเหมือนในตำนานซาโตชิก็ได้ต่อสู้กับมันและสามารถผนึกมันไว้ในก้อนหินได้แล้วก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ขึ้นมาอย่างที่สองจะเป็นตำนานความเชื่อโดยจะมีเทรนเนอร์บางคนเชื่อว่ามิคารุเกะสามารถเชื่อมต่อกับโลกแห่งวิญญาณได้และว่ากันว่าจากการร่ายคาถาโบราณโดยการใช้สิ่งของพิเศษสามารถทำให้เจ้ามิคารุเกะเปิดประตูโลกวิญญาณและทำให้เทรนเนอร์ของมันสื่อสารกับวิญญาณโดยผ่านตัวมันได้และอย่างที่สามการเป็นโปเกมอนในตำนานซึ่งจากในข้อมูลได้ระบุว่าเจ้ามิคารุเกะไม่ใช่ว่าจะมีแค่วิญญาณที่ถูกขังอยู่ใน Odd Keystone เท่านั้นแต่มันยังมาจากความชั่วร้ายและความอาฆาตที่หมายจะเอาชีวิตในช่วงก่อนหน้าที่จะมาเป็นตัวมันด้วยซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับนิทานพื้นบ้านต่างๆจากทั่วโลกทำให้เจ้ามิคารุเกะถูกกล่าวขานว่าเป็นโปเกมอนในตำนานและไม่เพียงแค่ตำนานจากนิทานทั่วโลกเท่านั้นที่ทำให้มันถูกเรียกว่าเป็นโปเกมอนในตำนานเพราะจากในภูมิภาคชินโอที่มันได้ปรากฏตัวมาครั้งแรกเจ้ามิคารุเกะมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จากในตำนานและมีความเชื่อมโยงกับอดีตและยังมีวิธีการพบเจอที่ลึกลับซับซ้อนมากทำให้เป็นที่สนใจของเหล่าเทรนเนอร์และอาจจะเรียกมันว่าเป็นโปเกมอนในตำนานแห่งชินโอ ข้อที่ เจ็ด ค่าพลังและความแข็งแกร่งมิคารุเกะเป็นโปเกมอนที่มีค่าพลังโดยรวมอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า ซึ่งตัวเลขค่าพลังเท่านี้ถือว่าพอใช้ได้สำหรับโปเกมอนที่มีแค่ร่างเดียวไม่มีร่างพัฒนาและมันก็เท่ากันกับเหล่าโปเกมอนที่มีร่างเดียวอย่างเจ้าบาคุกาเมสคลิมแกนหรือจีจีลองหรือแม้แต่มอนที่มีร่างพัฒนาอย่างมุคุฮอกหรือไซดอนก็ยังมีค่าพลังเท่ากันกับเจ้ามิคารุเกะด้วยเช่นกันและจากค่าพลังในด้านต่างๆของมันก็ถือว่าสมดุลมากพลังป้องกันทั้งสองด้านเท่ากันที่หนึ่งร้อยแปดจากค่ากันเวทก็มากกว่ามอนเทพหลัก Gen เจ็ดอย่างลูนาร่าเลยด้วยหรือถ้าเป็นฝั่งกายภาพก็จะมากกว่าเทพหลัก Gen เจ็ดอีกตัวอย่างโซกาเลโอซะด้วยซ้ำส่วนพลังโจมตีก็เท่ากันที่เก้าสิบสองทั้งสองด้านในด้านกายภาพก็มากกว่ามอนเทพหลัก Gen สองอย่างลูเกียด้านเวทก็จะมากกว่ามอนเทพรอง Gen สองอย่างซุยคุนด้วยค่าพลังแบบนี้ทั้งรุกดีรับแน่นเสียแค่ช้าไปนิดแต่ถ้าได้อยู่ในทีมที่เล่น Trick Room ด้วยความเร็ว สามสิบห้า ของมันก็มีโอกาสที่ได้โจมตีก่อนค่อนข้างสูงแต่มันจะมีความสามารถ Pressure กดดันฝ่ายตรงข้ามทำให้ต้องใช้ พี พี ในการใช้ท่ามากขึ้นและความสามารถแฝงหรือ Hidden Ability ที่น่าสนใจอย่าง Infiltrator ที่จะทำให้ใช้ท่าโจมตีได้โดยไม่ต้องสนใจ barrier ของอีกฝ่ายเลยในจะมีท่าป่วนชวนปวดหัวที่ได้จากการเพิ่มเลเวลมากมายหลากหลายท่าอย่างเช่น Confuse Ray Shadow Sneak Nasty Plot Sucker Punch Hypnosis และ Dream Eater และนอกจากท่าที่จะเรียนรู้ได้จากการเพิ่มเลเวลแล้วท่าที่สามารถใช้ ที เอ็ม ใส่เพิ่มให้กับมันได้ก็น่าสนใจไม่น้อยอย่างเช่น Will-O-Wisp Calm Mind Trick Room หรือ Pain Split เป็นต้น นอกจากความสมดุลของค่าพลังและท่าป่วนชวนปวดหัวที่หลากหลายแล้ว อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เจ้ามิคารุเกะเป็นหนึ่งในโปเกมอนยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการ battle โปเกมอนนั่นก็คือธาตุผีความมืดของมัน ซึ่งก่อนหน้าที่จะมีธาตุ Fairy ที่เพิ่มเข้ามาใน gen ที่ หก เจ้ามิคารุเกะก็เป็นหนึ่งในสองโปเกมอนที่ไม่แพ้ธาตุไหนเลย โดยมันจะต้านทานธาตุพิษและมีถึงสามธาตุที่จะโจมตีมันไม่ได้เลย ทั้งธาตุปกติธาตุต่อสู้ และธาตุพลังจิตและด้วยความเก่งขนาดนี้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับ ที่ผู้คนต่างก็นิยมนำมันมาเข้าทีมเพื่อใช้ในการแข่งขัน และมันก็ได้เป็นถึงโปเกมอนของแชมเปี้ยนในภูมิภาคชินโออย่างชิโรนะ ข้อที่ แปด ความลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนจากในเกม spin-off โปเกมอน Misty Dungeon เจ้ามิคารุเกะมันก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องราวต่างๆของเกมภาคนี้ โดยมันจะโผล่มาใน dungeon ลึกลับ เก็บรักษาข้อมูลลับและคอยปกป้องสมบัติล้ำค่า ส่วนจากในเกมภาคหลักจากใน gen ที่สี่แห่งภูมิภาคชินโอที่มันปรากฏตัวมาครั้งแรก มันจะไม่มีให้พบเจอจากสถานที่ทั่วไป ซึ่งตัวเราที่เป็นผู้เล่นจะต้องหาทำ quest ลับเฉพาะเท่านั้น ถึงจะได้พบเจอกับมันก็ถ้าจำไม่ผิดโปเกมอนทั่วไปก็ไม่น่าจะมีตัวไหนที่ต้องทำ quest เฉพาะในการที่จะได้เจอเลยนะครับหรือถ้าเราจำผิดก็พิมพ์แก้ให้เราได้เลย เพราะเท่าที่รู้ส่วนมากที่ต้องทำ quest ในการเจอ ก็จะเป็นพวกเทพตำนานมายาทั้งนั้น มันถึงได้มีความลึกลับและอาจจะถูกเรียกว่าเป็นตำนานแห่งชินโออย่างที่เราได้บอกไปและการจะทำ quest ใน gen ที่สี่เพื่อให้ได้พบเจอกับมัน ก็จะต้องใช้ไอเทมก้อนหินที่กักขังมันไว้อย่าง Odd Keystone โดยจะอยู่ในหมวดไอเทมทั่วไปจากในหลาย ๆ ภาค แต่ถ้าเป็นในภาค Legend Arceus ก็จะเป็นไอเทมหลักหรือ Key Item โดยเราจะต้องนำ Odd Keystone ไปวางไว้ที่หอคอย Hollow Tower แล้วก็ไปพูดคุยกับตัวละคร สามสิบสอง คนขึ้นไป ก็จะได้พบกับเจ้ามิคารุเกะส่วนในภาค Legend Arceus ก็จะต้องทำ quest ในการเจอกับมันเช่นกัน โดยจะต้องใช้ไอเทม Odd Keystone เพื่อรวบรวมกลุ่มควันเล็ก ๆ ที่มีแสงสีม่วงทั้ง ร้อยเจ็ด wisp ที่กระจายอยู่ทั่วภูมิภาคฮิซุย จากนั้นก็ส่งต่อภารกิจเพื่อค้นหา wisp สุดท้าย ถึงจะพบเจอกับเจ้ามิคารุเกะได้ถือว่าเป็นความลึกลับซับซ้อนสุดๆกว่าจะได้พบเจอกับมัน นอกจากความลึกลับจากในเกมภาคหลักและ spin-off แล้ว จากในข้อมูลของเทรนเนอร์ การที่เจ้ามิคารุเกะถูกกักขังไว้ในก้อนหิน และมีวิญญาณร้อยแปดดวงอยู่ในนั้นบ่งบอกได้ว่ามันมีธรรมชาติอันมืดมนและน่ากลัว แสดงถึงความอดทนในการถูกขังมาเป็นเวลานานกว่า ห้าร้อย ปี เทรนเนอร์ที่ผูกพันกับมันก็มักจะมีความมั่นคงอดทน และแข็งแกร่งคล้ายกับมัน นี่ก็เป็นเรื่องลึกลับที่เขาว่ากันว่าเทรนเนอร์ก็มักจะเหมือนกับโปเกมอนคู่หู และความลึกลับสุดท้ายที่คารุเกะสามารถครอบงำจิตใจผู้อื่น และใครก็ตามที่ถูกมันครอบงำใบหน้าก็จะเปลี่ยนไปคล้ายกับมันก็อย่างในตอนที่มันเข้าสิงซาโตชิตามที่เราได้บอกไปนั่นแหละครับ ข้อที่ เก้า เลข หนึ่งศูนย์แปด ไม่ได้ใบ้หวยหรือเป็นเลขห้องโรงแรมผีแต่อย่างใด แต่ถ้าได้สังเกตจากทั้ง แปด ข้อที่กล่าวมาดีๆแล้ว ก็จะเห็นว่ามีเลข หนึ่งศูนย์แปด โผล่มาอยู่เรื่อยๆ อย่างแรกเลยคือ ต้นแบบที่อิงมาจาก Water Margin เกี่ยวกับดวงวิญญาณ ร้อยแปด ตน ดวงดาวแห่งโชคชะตา ร้อยแปด ดวง และอาชญากร ร้อยแปด คน ซึ่งภายในหิน Odd Keystone ที่กักขังมิคารุเกะเอาไว้ ก็มีวิญญาณ ร้อยแปด ตนอยู่ในนั้นด้วย และถ้ามีวิญญาณดวงใดหายไป มันก็จะอาละวาดหนักมาก จนกว่าจะได้วิญญาณกลับคืนมา เหมือนตอนที่ซาโตชิโดนวิญญาณเข้าสิง ต่อมาก็จะเป็นการตีระฆัง ร้อยแปด ครั้งเพื่อขับไล่สิ่งล่อใจเพื่อบรรลุพระนิพพาน ต่อมาก็จะเป็นค่าพลังป้องกัน ร้อยแปด ทั้งสองด้าน และตามล่า wisp ทั้ง ร้อยแปด แห่งภาค Legend Arceus ที่เรากล่าวมาก็จะมีประมาณนี้ และไม่ใช่แค่นี้นะครับ เลข หนึ่งศูนย์แปด สำหรับเจ้ามิคารุเกะมันยังมีมากกว่านี้อีก ซึ่งหมายเลขโปเกเด็กซ์จากใน gen ที่สี่แห่งภูมิภาคชินโอของเจ้ามิคารุเกะก็คือ หนึ่ง ศูนย์แปด มันมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยแปด กิโลกรัม ในภาครีเมค Gen สาม อย่าง Omega Ruby และ Alpha Sapphire จะพบเจ้ามิคารุเกะได้ที่ซีมาเวลอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำสาย หนึ่งศูนย์แปด และในโปเกมอนโกการที่จะพบกับเจ้ามิคารุเกะได้นั้น จะต้องป้อนเบอร์รี่ หนึ่งร้อยแปด ชิ้น และจับโปเกมอนให้ได้ หนึ่งร้อยแปด ตัว ถึงจะสำเร็จ quest และก็ได้พบเจอกับมัน ผมพูดเลข หนึ่งศูนย์แปด ซะจนมึนไปหมดนับไม่ถ้วนแล้วว่ามีกี่อย่างที่เกี่ยวข้องกับเลข หนึ่งศูนย์แปด และเจ้ามิคารุเกะ แล้วทุกท่านคิดว่ายังมีเลข หนึ่งศูนย์แปด อะไรอีกไหมที่เกี่ยวข้องกับมันทำไมถึงเชื่อมโยงกับมันเยอะขนาดนี้จะใช่วันเกิดของมันหรือเปล่า ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และแล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเก้า fact เก้าเรื่องจริงของมอนผีลึกลับสุดหลอนอย่างเจ้ามิคารุเกะยังมีเรื่องไหนที่คุณรู้ และคิดว่าคนอื่นไม่น่าจะรู้เกี่ยวกับมันอีกบ้างไหมครับ ถ้ามีก็พิมพ์เสริมให้เราได้เลย ส่วนเก้า fact ของตัวอื่นเราก็จะหาตัวที่น่าสนใจมาทยอยทำลงให้ได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับผมและถ้าชอบคลิปของเรากดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามพวกเราครับไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ